พิงก็จะมาทดสอบนะคะ เครื่องสำอางจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่แปดนครสวรรค์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ถามว่าทำไมไม่มีขายดีวันนี้เราก็เลยมาทดสอบสารปรอท บอกว่าเท่าถั่วลิสง
แค่นี้ก่อนนะพี่ป๊า
ให้เอาใส่เข้าไปในปากขวด ขนาดเท่าเม็ดถั่วลิสง แล้วก็หลังจากนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยาทดสอบ หยดลงไปแล้ว
ทำไงไม่ถูก
อืมทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วก็ให้ปิดฝา แล้วก็เขย่าไปมา ยี่สิบ ครั้ง ถ้าผลออกมาเป็นสีเขียวนะคะ แสดงว่าครีมไม่มีสารปรอท อันนี้เป็น แต่ถ้าผลออกมาเป็นสีส้ม แสดงว่าครีมนั้นมีสารปรอทนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวรอมันอ่านผลแป๊บหนึ่งนะคะ ในขณะที่เรารออ่านผลเดี๋ยวเรามาทำตัวครีมก่อน
ตัวที่หนึ่งนะคะ
แต่นุ่นไว้ตรงนี้นะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทำครีมก่อนนอนตัวที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นครีมตัวก่อนนอนตัวที่หนึ่งนะคะ ของเซต Double Wing เพราะว่าเซตนี้เป็นเซตที่ขายดีมาก แล้วก็รีวิวเยอะมาก ให้แป้งขนาดเท่าเม็ดถั่วลิสง เยอะไปเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ใส่ไปบนปากแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ ใช้ชุดทดสอบ
เอา
หยดเข้าไป
แค่นี้พอ ไม่เฉยๆนะ
ค่ะ
ไม่เฉยๆพอ
แล้วก็ ปิดฝา เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวหก
แค่นี้ ไอ้
เสียดาย
หนู
แล้วก็ปิดฝาเขย่าไปมา ยี่สิบ ครั้งเหมือนกันค่ะ ถ้าผลออกมาสีส้มอย่างที่ทราบกันอยู่ถ้าผลออกมาสีส้มคือครีมสารปรอทนะคะ นี่นะคะ ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ เดี๋ยวรอผลแป๊บนึง ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านผลกันนะคะ อันนี้เป็นที่นุ่นทำไว้นะคะ ก็คือผลออกมาเป็นสีเขียว ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เซต Double Wing ผลคือออกมาเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุ่นจะทดสอบตัวเซรั่ม อันนี้จะเป็นเซรั่มคอลลาเจน แล้วก็เซรั่ม แล้วก็เซรั่ม Double White เอ้ยเซรั่ม Double Blink ตัวเซรั่มตอนกลางคืนนะคะก็คือเซรั่มมะขามป้อมทำเหมือนกันค่ะก็หยดน้ำยา ก็เซรั่ม Double Blink เป็นเซตที่ขายดีมาก แล้วก็ยอดขายเยอะมาก ค่ะ ก็วันนี้นุ่นก็เลยมาทำคลิปทดสอบสารปรอทให้นะคะ เพื่อความสบายใจของสาวๆ ก็เหมือนกันค่ะเขย่า ประมาณ ยี่สิบ ครั้งค่ะ อันนี้เหมือนน้ำยาน้อยเกินไปหรือเปล่า เพราะว่า เซรั่มมันเป็นเซรั่มสีไข่
อุ๊ยพี่ว่าจะไม่ มีสองอันได้ไงอ่ะ
ค่ะ ก็มาอ่านผลกันนะคะ อันนี้คือตัวครีมก่อนนอนตัวที่สองนะคะ ผลเป็นสีเขียว ครีมก่อนนอนตัวที่หนึ่งผลก็เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ตัวเซรั่มคอลลาเจนผลก็เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ตัวเซรั่มตัว Double Blink ตัวเซรั่มมะขามป้อมก็ผลเป็นสีเขียวนะคะ ก็แสดงว่าเซรั่มนั้นผ่านการทดสอบจากสารปรอทก็คือปลอดภัยไร้สารปรอทนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าร้าน Riche Cream ที่เปิดใจลบอคติค่ะ ขอบคุณค่ะ